สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็อยู่หน้าเยี่ยมมื้อแรงแต่เวทคำข่อยแรง สูบน้ำใส่หน้าพี่น้อง นี่ สีว่านเข่ามืออื่นครับ นี่ อยู่ตรงอยู่ถาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับพาพี่น้อง เลาะเบื้องน้ำจะเข้า เบื้องบรรยากาศเยี่ยมมื้อแรงครับ อยู่ตรงไห้ตรงหน้า นี่สัมภาระ โฮมนี่ เป็นเตียงหน้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอาเดี๋ยวสิพาพี่น้องเลาะมาทางนี้ครับ เลาะมาเบิ่งส้นนี่ สะก่อนเบิ่งน้ำ สูบน้ำบับบับอยู่แต่ มือเศร้านี่บ่ทันทั่วอยู่ มันแห้งหลายเนาะ นี่พี่น้อง เห็นบ่เนี่ย มืออื่นก็สิ ฮอดมือ สันวันดีตัวมืออื่นสิว่านเขาเนาะ <laughs> บ่ได้ว่างๆมาว่านซอยเด้อมืออื่นเด้อ เอา สูบน้ำถารถปั้นนี่ นะครับ ปุ่นพูนตาปุ่นเพิ่นก็ว่านแล้วเห็นบ่ปุ่น ไกลๆปุ่นเห็นบ่พี่น้องปุ่น เฮ็ดเบิดเด้แถวนี่ เฮ็ดหน้าปังพี่น้องนะครับ ปุ่นทางปุ่น ปุ่นเสียงบับบับเป็นเชียงสูบน้ำปุ่นสูบใส่ให้นี่ นะครับ เดี๋ยวจังไปเบิ่งใกล้ๆ เอาเลาะมาซะก่อนครับเลาะมาทางนี้ครับ เห็นว่าพี่น้องสูบน้ำบับบับอยู่นั่น ว่าท่านทัวอยู่นี่ สูบไว้ทา รถเขามาปั่นมืออื่น นะครับปั้นแล้วก็ว่านพร้อมเลย นี่ วิธีเห็ดหน้าปัง <laughs> โอ้ย บ่ได้อยู่ได้เศร้าเนาะ ชีวิตชาวนา นะครับโอ้ต้องไปพุ่นกระไรเติบอยู่น้ำพุ่นพอดีก็ปั้นมืออื่น นะครับ นี่นี่นี่ทางนี่ นี่ไฮโน่นนี่ สูตรใส่มดมือนี่เห็นป่ะนี่ มืออื่นย่านมดอยู่นี่ไฮนี่ น้ำมัน บ่ท่านอิ่มเนาะ นะครับ นี่สูบบับบับ ไปไปเบิ่งไกลๆซะก่อนครับ นี่ สูบน้ำให้มันทั่ว ทั่วง่ายป่ะพูเนาะหมดมืออื่นก็สิ พ่ออยู่ดอกเต้มื้ออื่น สิละพี่น้องชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะมันบ่ มีเงินเดือนเงินดาว <laughs> อ่ะเฮ็ดแต่ไร่แต่นา เออเฮ็ดนาปีแล้วเฮ็ดนาปังอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปไสมาไสดอกเอ้า ชาวไร่ชาวนาแต่ละมื้อแต่ละเว้น ผู้ใดเหตุการณ์เหตุงานก็ใครแน่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับผู้มีเงินเดือนเงินดาวก็ใครอยู่ดิ บ่คือ หมู่เฮ็ดนา บ่ได้อยู่ได้เศร้าดอกจะว่ายากนี่หยังเนาะ มาลุกโคกกุนอยู่แต่ละมื้อแต่ละเว้น <laughs> อ่ะฝีท่าพี่กระน้ำหลายอยู่พี่น้องรอมาทางนี้ครับสิพาเบิ่งหน้าละมื้อนี้ เอาบ่มีแนวเบิ่งดอกเบิ่งแต่ไร่แต่นาละเฮา ช่วงนี้ บ่ทันได้ไปไสมาไส มาล่ำเปิดหมวกก็ล่ำบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้ ยากน้ำโรคโควิดเนาะ เออ ก็พอดีครับเฮ็ดหน้าอยู่ บ้านจักวังสักข้าวสักก่อน พี่พี่น้องพูนฮอดต้นไม้เห็นแต่ปลายเพิ่นนี่เนาะพุ่น นะครับ เพิ่นทางเพิ่นเพิ่นว่านล่ะพี่น้องแปลงทางนั้นน่ะเพิ่นว่านเลยบ่ เรียบๆเพิ่นเบิ่งแต่เว้นคำควายแล้วแรงพี่น้องงามบ่ ตะวันใกล้สิรับทิวไม้เขาว่านี่โอ้ยคืองามครับ แสงตะเว้นพี่น้อง เอาพาพี่น้องเลาะเบิ่ง หน้ายามมื้อแลง โอ้นกบ่มีไปใส่บุญนกวังเว้นหลายหลายนก นกเจ้ามาพี่น้องนกเจ้าเต็มเลยมื้อเช้าวังเว้นนี่ วังรถเขามาปั่นนะครับ ไปเลาะกันไปทางเทิงบุญสงครับ น้ำก็หลายเติบพี่ด้วยพี่น้องคนเดี๋ยวเบิ่งอยู่พี่ พ่อรถ ปั่นดีๆนะ อื่นก็สิ มือตีถึงตัวมือว่านเขาตัวพี่น้องมืออื่น เขาปลูก เอาขึ้นน้ำได้สองมือแล้ว ก็ดีครับ กำลังแตกบักจาบเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ พี่ทั้งเทิงพี่โอ้ทางนี่บกหลายนี่ จะได้สูบใส่แล้วทางโน้นนี่มืออื่น นี่ สูบเขาสูบออกนี่เลยพี่น้องเฮ็ดหน้า เออหม่องไหนบ่มีก็สูบเขาหม่องไหนมีก็สูบออก ยากคือหยังไงที่เฮ็ดหน้า <laughs> บ่แม่นแนวสำบายดิ <laughs> โอ้ย สูบเขาสูบออกอยู่นี่สูบน้ำไหม พี่ขึ้นมาทางพี่พี่น้อง นะครับ เบิ่งวิว ทิวทัศน์ยามมื้อแลงโอ้ยเสียดายบ่มีนกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นกหลายๆบางเว้นแหมโอ้ย เต็มหมดเลยอยู่นี่นกอัน เจ้าขาว นกกระย่างขาวบอกคนเดิน โอ้แต่เว้นงามๆเนาะ เพิ่นพี่น้องเพิ่น เฮ็ดเมิดดีหน้าแถวนี่เพิ่น หน้าปัง นะครับเพิ่น กำลังพากันเอาน้ำ มื้ออื่นก็สิเริ่มว่านกันหลายแล้วมื้ออื่นเนาะ นะครับ โอ้ย หมองยางมากบางหันพี่น้องโอ้ให้นี่น้ำบกหลายแล้ว บกลงหลายแล้วให้นี่ มื้ออื่นสิได้สูบใส่แล้วมื้ออื่นนี่ เออ พี่ทางพี่เพิ่นหลายพี่พี่น้องพี่ทางพี่เพิ่นเอาน้ำมือ ขึ้นนี่บ่ทันได้ไถอยู่ไป สูบน้ำซี่ตัวพี่น้องสูบน้ำซี่ขึ้นมา เฮ็ดนาปัง เออเพิ่นว่าบ่เฮ็ดดอกมันนั่ง บ่เฮ็ดสิกินหยังเนาะ ก็เฮ็ดนาตัวชาวนาแม่นบ่พี่น้อง พุ่นโอ้ ทางนี้หลายอยู่ มาพี่น้องเลาะมาทางพี่ เลาะเบิ่งถงเบิ่งทาไปจังซั่นล่ะเฮา เฮ็ดจังได เพื่อท่านมีแนวเบิ่ง งามๆเบิ่งบรรยากาศนำ ทงไร่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นโอ้ย พุ่นก้อนขี้ไถ ทงไร่ทงนา พุ่นพี่น้องผู้ลางคนถามว่าอยู่แถวใดบ่ซั่น อันนี้มันเขตของ อำเภอธวัชบุรีพี่น้องแล้วก็ กับเขตอำเภอเชียงขวัญอยู่นำกันมันเป็นเกาะไหมพี่น้องตรงนี้ เพิ่นเอิ้นเกาะ มันเป็นเกาะของบ้านวังแกงวังเหย้าไหมนี่เพิ่นเอิ้น มันเป็นเกาะอยู่นี่มันเป็นเขตของ เชียงขวัญกับธวัชบุรี หน้าสองหมู่บ้านสามหมู่บ้านพวกเราอยู่นี่มันเป็นเกาะไงพี่น้อง พุ่นพุ่นเห็นบ่พุ่น น้ำลายบ่ทางพุ่น เฮ็ดไปเมื่อที่แถวนี่ จักหน่อย ก็แม่นเขาบ้านแล้วขึ้นงามๆนี่เดี๋ยวจัง ให้พี่น้องเบิ่งอีก ช่วง